ครับในส่วนของข้อ 3 นะครับถ้ามีคานเนี่ยมีคานอันนี้อยู่ปุ๊บ แล้วก็มีการแขวนตุ้มน้ำหนักเอาไว้ นะแน่นอนเลยครับถ้าคุณมีคานยื่นออกมาจากผนังแล้วแขวนไว้ปุ๊บเนี่ย แล้วไม่มีอะไรรั้งเนี่ยมันร่วงแน่นอนนะในที่นี้ก็ใช้สลิงนะในการยึดเอาไว้ อันเนี้ยก็เปรียบเสมือนกับอันนี้เป็นคานเนาะอันนี้เป็นป้ายห้างร้านเนาะ ป้ายห้างร้านที่อยู่ตามท้องถนนนะครับนอกเหนือจากการยึดสลิงก็จะมีการยึดด้วยเหล็กก็ได้เหล็กก็จะเป็น truss ก็คือโครงถักซึ่งเรายังไม่ได้เรียนผมก็เลยยังไม่ยกเป็น truss นะ truss เดี๋ยวเอาไปเรียนในสัปดาห์ที่ 6 ที่เคยพูดไว้นะครับ เพราะนั้นในที่นี้เขาบอกตุ้มน้ำหนัก L นะครับถ้าเราคิดง่ายๆก็เปรียบเสมือนป้ายห้างร้านเนี่ยนะครับป้ายห้างร้านเนี่ยตามท้องถนนเนี่ยนะครับ ที่ห้อยอยู่เนี่ยนะอยู่บนถนน ซึ่งมีนะครับ จุดหมุนอยู่ที่นะครับจุด C นะครับตรงเนี้ยก็คือยึดกับหมุดใช่ไหมมันก็ขยับได้ถูกไหมเมื่อขยับได้อันตรายแน่นอนนะต้องมีการยึดสลิงไว้ เมื่อยึดสลิงปั๊บพบว่าอะไรครับแรงตึงที่เกิดในสายสลิงเนี่ยมีค่าเท่ากับ15กิโลนิวตัน15กิโลนิวตันถ้าแปลงเป็นนิวตันก็คือ15คูณ 1,000 นั่นเองเพราะ K มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ10ยกกำลัง3นะครับแต่ในที่นี้ไม่ได้กระจายตัว K ออกมาก็ติดเป็นตัวนะครับ prefix เอาไว้ก็คือกิโลนิวตันนะครับแต่ถ้านับเป็นนิวตันก็คือเท่าไหร่ครับ 15,000 15,000 นิวตัน นะครับเพราะตัวนี้มีค่าเท่ากับ10กำลัง3จงแสดงแรงตึงตรงนี้ให้อยู่ในรูปของเวกเตอร์ โดยมี i กับ j เป็นเวกเตอร์1หน่วยนะ เขียนในรูปเวกเตอร์ ที่เกิดขึ้นในแนวแกน x และ y ตามลำดับ นะครับเพราะนั้นจากรูปเนี่ยจุด A เป็นจุดกำเนิดแรง นะครับจุดกำเนิดแรงคืออะไรครับจุดที่ใช้ในการยึดเอาไว้ของสลิงเพราะฉะนั้นเราก็จะมาวิเคราะห์ที่จุด A ถูกไหมครับเพราะเรายึดจากสลิงนะครับที่จุด A ไปที่จุด B แต่เราจะวิเคราะห์ แรงที่เกิดขึ้นของสลิงซึ่ง แรงที่เกิดขึ้นจากสลิงตึงเพราะอะไรครับตึงเพราะว่าคานเนี่ยเนื่องจากมีป้ายเนี่ยเนื่องจากมีตุ้มน้ำหนักเนี่ยถ่วงอยู่เพราะนั้นจุดที่ลิงก์หรือจุดที่เชื่อมก็คือจุด A นั่นเองลิงก์ระหว่างอะไรครับ เชื่อมต่อลิงก์ก็คือคำว่าเชื่อมต่อเนี่ยระหว่าง แรงตึงเชือกกับตัวคานที่มีตุ้มน้ำหนักห้อยอยู่เพราะฉะนั้นจุด A ก็คือจุดเกิดเหตุ <laughs> ใช้ว่าจุดเกิดเหตุ เพราะฉะนั้นถ้า L นะครับห่างนะตุ้มน้ำหนักเนี่ยห่างจากจุด A เป็นระยะ2เมตรแล้วก็อะไรครับ ห่างจากระยะจุด C เป็นระยะ6เมตรนะมีการกำหนดระยะไว้เพราะฉะนั้นเราก็สามารถหาพิกัด นะความเอียงของ สลิงได้นะครับถ้าสลิงนะครับมีการยึดนะครับวัดจากแนวระดับไปถึงจุด B นะครับมันมีความสูงเท่ากับ6เมตรเราก็สามารถหามุมได้ก่อนเลยนะครับ จากจุด A มาถึงจุด C นะครับก็คือฐานของสามเหลี่ยมเนี่ยมีความยาวเท่ากับ8 2บวก6ได้8ความสูงเท่ากับ6นะครับความยาวตัวนี้นะครับ เราสามารถหาได้นะครับก็คือ10 10มาจากไหนครับ10เส้นนี้มาจากไหนความยาว นะครับก็คืออะไรครับ6ยกกำลัง2นะครับบวก8ยกกำลัง2ถอดรูทจะได้10แต่ว่าเราจำเป็นจะต้องหาความยาวไหมโจทย์ถามไหม ไม่ได้ถามแต่ว่าผมแค่พูด เพิ่มเติมมาให้ว่าเราสามารถหาตัวนี้ได้จากพิทาโกรัสถูกไหม ก็คือด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองบวกการถอดรูทก็จะได้ค่านี้10ก็คือ8ยกกำลังสองบวก6ยกกำลังสองแล้วก็ถอดรากจะได้10นะครับ แต่ในที่นี้เรามีค่าแค่6กับ8ก็เพียงพอกับการหามุมแล้ว เพราะเรารู้ด้านตรงข้ามมุมหันด้านประชิดมุมก็คือ tan theta ถูกไหม tan theta 6หาร8นะครับจริงๆตรงนี้มันจะได้มุมประมาณ 36.86 นะอันนี้ผมตีแบบเลขกลมๆให้ดูง่ายๆนะ 36.86 ถ้าปัดก็ประมาณ 37 นะครับลองกดเครื่องคิดเลขดูนะมันจะได้มุม 36.86 ผมตีเป็น 37เข้ากระบวนการเลยครับ นะจุด A ก็คือจุดที่บอกนะครับเป็นจุดกำเนิดแรงนะฮะจุดเกิดเหตุนะเพราะนั้นผมก็แตกเวกเตอร์ t ตัวนี้นะครับเข้าแกน y กับเข้าแกน x แต่เห็นไหมมุมที่กระทำกับ เวกเตอร์แรงตึงเนี่ยเป็นมุมที่กระทำแกน x เพราะนั้น cos จองเลยครับอย่าคิดมากเพราะฉะนั้นผมแตกตัวที่เป็นมุมที่กระทำกับแกนนั้นก่อนเลยนะครับ จะได้ไม่สับสน t แตกเข้าแกน x ก็เป็น t cos theta เป็นองค์ประกอบ tx นะครับ t cos theta นะครับทิศทางเป็นไงครับเวกเตอร์เป็นไงครับ หัวลูกศรหัวปากกาชี้ไปตามแกน x บวกเพราะนั้นค่าเป็นบวก เช่นเดียวกัน t ตัวนี้แตกเข้าแกน y นะเมื่อ cos จอง x อีตัวที่เหลือต้องเป็น sin มี2ตัว sin กับ cos นะครับง่ายๆนะครับ เราก็แทนค่าได้เลยถูกไหม ไปบวกไปลบครับลืมพูดไป ตัวนี้แตกเข้ามาปุ๊บเห็นนะเห็นหัวลูกศรนะแตกเข้ามาปุ๊บทิศชี้ไปทางแกน y บวกนะแกน y บวกก็เป็นบวก นะครับเพราะนั้น ty ก็คือ t sin theta นะ sin คือ37นะครับ t คืออะไรครับ15กิโล เพราะฉะนั้น15 sin 37ได้ 9.03 กิโลนิวตันก็ถ้าตีเลขกลมๆก็9กิโลนิวตัน นะครับอันข้อนี้ผมลองเป็นลักษณะแบบข้อที่ประมาณคำตอบนิดนึงนะครับ แบบทำคละกันหลายๆหลายๆรูปแบบจะได้ให้เห็นนะครับ tx ก็กลายเป็น t cos theta นะ t คือ15นะครับมุมก็คือ37ก็เป็น t cos 37ได้ 11.98 11.98 ก็เกือบ12แล้วก็ตีเป็น12สรุปแล้วเห็นไหมคำตอบเป็นอะไรเป็นบวกทั้งคู่แปลว่าอะไรครับ แปลว่าผลลัพธ์ย่อยของมันอ่ะชี้ไปตามแกนบวก เพราะนั้นผลลัพธ์ย่อยชี้ไปตามแกนบวกเราก็สามารถหาเวกเตอร์ลัพธ์ได้นะเวกเตอร์ลัพธ์คืออะไรครับ t เวกเตอร์ t เส้นนี้เท่ากับพอเขาให้หา แรงตึง T ในรูปของเวกเตอร์ โดยมี i กับ j เป็นเวกเตอร์1หน่วยถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณแตกเวกเตอร์ตัวนี้เป็นขนาด คุณก็ใส่ขนาดเข้าไปพร้อมกับทิศทาง ทิศทางคืออะไรครับ i กับ j ถูกไหม i บอกว่าเป็นทิศทางตามแนวแกน x เพราะนั้นก็ใส่ 9i นะครับ ถ้าเผื่อเป็นส่วนของแกน y แล้วก็ 12 โทษที 9j นะครับ ส่วน 12 ก็อยู่ในแนวแกน x ก็เป็น 12i นะครับเปิดเมื่อกี้ผมไปเขียน y ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าเวลาเรียงเราต้องเรียน x y ถ้ามี 3 แกนก็คือ x y z นะครับ i j k แต่ตอนนี้เราพูดถึงแค่ 2 ระนาบนะครับ ในคอร์สนี้น่าจะพูดแค่ 2 ระนาบ เพราะว่า ถ้าพูดถึง 3 ระนาบนี่น่าจะยาวนิดนึงนะครับ เอา 2 แกนก่อนนะครับ ในวันนี้เอา 2 แกนก่อนนะครับ ก็จะได้ 12 เป็นขนาดของแกนนะครับ12 เป็นขนาดนะครับ i ตามบอกว่าตามแกน x บวก แล้วก็ 9 เป็นขนาดของแกน y นะครับ ที่เข้าแกน y แล้วก็อยู่ในทิศ j ก็คือแกน y บวกนะ x บวก y บวกครับเพราะนั้นเราจะได้เวกเตอร์ t ที่อยู่ในรูปเวกเตอร์นะครับ ตาม ข้อนี้ครับผม